สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับการทำ Life bar หรือว่า Health bar นะครับในเกมที่สร้างจากโปรแกรม Construct ทู นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเทคนิคการทำง่ายๆนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Insert New Object นะครับ สร้าง Object ขึ้นมาใหม่ ในที่นี้นะครับจะใช้ Object ที่ชื่อว่า Tile Background นะครับใช้ Object แบบนี้ไม่ได้ใช้ Sprite นะครับ ใช้เป็นแบบกระเบื้องนะครับอ่าแล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ในที่นี้ก็จะตั้งชื่อว่า Life นะครับ L I F E จากนั้นกดปุ่ม Insert ครับ เมาส์เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ เราก็คลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหารูปนะมาใส่ตรงนี้นะครับจาก Google กันแล้วกันนะครับอ่ะก็เปิด Google ขึ้นมานะครับ จากนั้นจะทำการ Search นะครับ พิมพ์คำว่าเกมอ่าเกม แล้วก็เคาะวรรคนะครับ Life นะครับ L I F E แล้วก็นะครับ B A R อ่าแล้วก็เลือกตัวนี้เลยนะครับ Game Life Bar พี เอ็น จี นะครับ จากนั้นคลิกลงไปครับอ่าเสร็จแล้วก็ให้มาเลือกแบบค้นรูปครับอ่าแล้วก็จะได้ภาพหลายๆรูปแบบนะครับ เราก็มาเลือกดูว่าเราสนใจภาพแบบไหนนะครับในแบบแรกนี้นะครับสมมติว่าผมสนใจภาพแบบรูปหัวใจก็แล้วกันนะครับ ก็คลิกภาพนี้นะครับ จากนั้นจะทำการคัดลอกโดยการคลิกเมาส์ขวาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกคัดลอกรูปภาพครับ เสร็จแล้วกลับมาที่ Construct ทู ของเรานะครับนะมาที่ Tile Background ทำการวางภาพนี้ลงไปนะครับ โดยการคลิกที่ปุ่ม Paste ตรงนี้นะครับ พอคลิกเสร็จนะครับ ภาพของเรานั้นก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ เราก็คลิกไปที่ Enlarge Canvas ได้เลยครับอ่ามันก็จะขยายแบบนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับให้คลิกมาที่เครื่องมือนะครับ Rectangle Select ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้เส้นประที่เราคลิกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้มันหายไป จากนั้นนะครับเราจะเลือกหัวใจดวงใดดวงหนึ่งนะครับ โดยการคลิกลงไปที่สี่เหลี่ยมเส้นประนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีส้มนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการนะครับวาดสี่เหลี่ยมคลุมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ปล่อยเมาส์ครับ จากนั้นนะครับคลิกไปที่ครอบตัดนะครับ หรือว่าเครื่องมือครอบอ่ามันก็จะเห็นหัวใจดวงเดียวแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วจะทำการนะครับย่อนะครับขนาดรูปภาพนี้ให้เล็กลงนะครับ โดยการคลิกที่ Resize ตรงนี้ครับ แล้วก็นะครับมากำหนดขนาดนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ขนาดเอาสัก ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบคูณห้าสิบ ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคนะครับก็จะได้ภาพเล็กๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็ปิดได้เลยครับ อ่าเนื่องจากว่าเราทำเป็น tile background นะครับ เป็นลักษณะของภาพกระเบื้องนะครับ เราก็จะมันก็จะปูเป็นกระเบื้องหลายๆแผ่นแบบนี้นะครับ เราก็ย่อลงมานะครับ เสร็จแล้วขึ้นอยู่กับว่านะครับเราจะใช้ life กี่ health กี่ชีวิตนะครับ health กี่อันนะครับ ในที่นี้สมมติว่าเราต้องการ สาม เราก็ทำให้เป็น สาม รูปแบบนี้นะครับ ทั้ง สาม รูปตอนนี้ก็คือ life ที่เป็นแบบ tile background นะครับ และก็นะครับถ้าเราดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ จะเห็นว่าขนาดหรือว่าไซส์นะครับ เราใช้ ห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับ ความกว้าง ห้าสิบ ทีนี้นะครับแล้วนะครับเวลาเราจะมาเขียนคำสั่งนะครับ ให้ life ตรงนี้หายไปทีละดวงทำยังไงนะครับ ในที่นี้ก็จะใช้เงื่อนไขว่าถ้านะครับ player นะครับกระโดดมาชน enemy นะครับถ้าชน enemy นะครับก็จะให้ หัวใจลดลงทีละดวงนะครับ ถ้าชนครบ สาม ครั้งก็หายหมดเลย อย่างนี้ทำยังไงนะครับ อ่ะมาที่ event sheet ครับ คลิกที่ add event นะครับ มาที่ player กด next นะครับ แล้วก็เลือกการชนก็คือ on collision with another object กด next click to shoot นะครับ ก็ชนกับ enemy นะครับ เมื่อ player มาชนกับ enemy กดโอเคครับ แล้วก็ done นะครับ ถ้าชนเสร็จนะครับ เราก็ add action จากนั้นเราจะให้ life นะครับ หายไปทีละดวงทำยังไงนะครับ คลิกมาที่ life กด next ครับ จากนั้นนะครับมาที่ set width นะครับ ก็คือ set ความกว้างนะครับ ของภาพ tile background รูปหัวใจเรานะครับ set width กด next ครับ จากนั้นลบศูนย์ออกครับ พิมพ์นะครับ self นะครับ ก็คือตัวหัวใจเองชื่อ life เนี่ย เราไม่ต้องพิมพ์ life ก็ได้ เราพิมพ์คำว่า self นะครับ พิมพ์ตัว S ขึ้นมาเราจะเห็นคำว่า self S E L F นะครับ ก็คือตัวหัวใจเองนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ dot width นะครับ dot w ก็ได้นะครับ ก็จะเห็นคำสั่ง width ขึ้นมาแล้วแบบนี้ ดับเบิลคลิกนะครับ จากนั้นลบครับ ลบด้วยความกว้างของอภาพหัวใจที่เราทำ tile background เมื่อสักครู่นี้ก็คือ ห้าสิบ นะครับ เราลบ ห้าสิบ เรากำหนดความกว้างของภาพ ห้าสิบ เราก็ลบทีละ ห้าสิบ นะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม done โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ ชนหนึ่งครั้งลบ ห้าสิบ ก็คือหัวใจจะหายไป หนึ่ง ดวงนะครับ ตรงนี้เราก็ add event ขึ้นมาอีกครับ มาที่ life ครับ กด next ครับ จากนั้นนะครับทำการ compare with นะครับ compare with แปลว่าตรวจสอบนะครับ หรือว่าเช็คค่าความกว้างนะครับของ light ของรูปหัวใจนะครับ กด next ครับ เปลี่ยนจาก equal to ก็คือเท่ากับนะครับ เป็นน้อยกว่านะครับ หรือเท่ากับก็คือ less or equal นะครับ ถ้ามันน้อยกว่านะครับน้อยกว่าก็คือน้อยกว่า ห้าสิบ นั่นแหละนะครับ เราอาจจะบอกว่าน้อยกว่า สิบ หรือเท่ากับ สิบ ก็ได้นะครับ ก็คือดวงสุดท้ายนะครับมันจะต้องน้อยกว่า ห้าสิบ อยู่แล้วนะครับ เราก็เอา สิบ ก็ได้ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Done นะครับ เสร็จแล้วก็ add action มาที่ light อีกครั้งหนึ่งครับ กด next นะครับ แล้วก็มาที่ set width อ่า set width next นะครับ ให้มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ก็คืออเมื่อน้อยกว่า ห้าสิบ ก็ให้มันหายไปนะครับ ดวงสุดท้ายก็มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเอง Done โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามา run ทดสอบกันนะครับ run layout ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้จะมี สาม ดวงนะครับ เดี๋ยวจะกดปุ่มกระโดดนะครับ player ชนอ่าชน หนึ่ง ครั้งนะครับ หัวใจก็หายไปแล้ว หนึ่ง ดวงนะครับ ชนครั้งที่สองอ่าก็หายไปแล้วครั้งที่สองนะครับ พอชนครั้งที่ สาม ก็เรียบร้อยนะครับ พอหัวใจ หายครบแบบนี้ก็ไป game over หรือไปอะไรก็ว่าไปนะครับ ตามคำสั่งที่เราต้องการนะครับ กรณีนี้คือการทำที่เป็นรูปหัวใจนะครับ แต่ถ้าเราต้องการนะครับแปลงเป็นแถบนะครับ แปลงเป็นแถบแท่งยาวๆไปเลยทำได้ไหมเราก็ประยุกต์ตัวนี้ต่อได้เลยนะครับมาที่ Layout หนึ่งนะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับแทนที่เราจะทำเป็นรูปหัวใจตรงนี้นะครับเดี๋ยวซูมเข้ามาก่อนซูมเข้ามาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ลบทิ้งเลยนะครับ คลิกรูปนี้นะครับ แล้วก็วาดเส้นประคลุมทั้งหมด กดปุ่ม delete นะครับ กดปุ่ม delete แบบนี้เลย จากนั้นใช้นะครับเครื่องมือ rectangle นะครับ แล้วก็มาเลือกว่าเราจะใช้สีอะไรนะครับแถบสีอะไรสมมติว่าทำเป็นแถบสีแดงนะครับทำเป็นแถบสีแถบสีแดงนี่แหละนะฮะ แล้วเราก็วาดแถบสีขึ้นมาแบบนี้นะครับวาดแถบสีขึ้นมาแบบนี้ในครั้งแรกนี้ใหม่ ให้มันเหลือช่องว่างก่อนนะครับ เพื่อจะได้เห็นระยะนะครับให้มันมีช่องว่างซ้ายขวานิดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องวาดเต็มก็ได้ อ่าให้มันเห็นขอบซ้ายขวาแบบนี้นะครับแล้วลองปิดดูครับ อ่าเราก็จะเห็นแบบนี้นะครับอ่าถ้าแบบนี้ก็คือ เราจะให้นะครับแถบนี้ยาวเท่าไหร่นะครับ เช่นนะครับสมมติว่าเราจะให้ พลังนี้มันมีทั้งหมดห้าครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแต่เวลาที่นะครับเราแสดงจริงๆเราไม่ต้องการให้เห็นช่องว่างนะครับเราก็ทำแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อให้เห็นกี่แท่งนะครับห้าแท่งแบบนี้นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพอครบแล้วนะครับทีนี้ตัวนี้เราก็ วาดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือไม่ให้มันมีช่องว่างวาดเต็มแบบนี้เลย อ่าแบบนี้เลยนะครับพอเราครบนะครับแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นเหมือนเส้นเดียวนะครับ ทีนี้พอรันเลยเอาทดสอบดูนะครับอ่าเดี๋ยวเรากระโดดชนแต่ละครั้งนะครับ เนี่ยชนหนึ่งครั้งมันก็จะลดลงนะครับทีละห้าสิบหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ห้าโอเคนะครับก็จะหายไปแบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาทำตัวนี้ก็ถ้าจะให้สวยเราก็ไปทำพวกกรอบลักษณะนี้ขึ้นมานะครับหรือ ไปหาภาพที่มาทำขอบแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไป ยืมมานะครับหรือว่าไปทำพื้นหลังลักษณะนี้มาใส่นะครับเพื่อให้มันมองเห็น ขอบนะครับเวลาที่เราชนนะครับมันก็จะมีกรอบด้านนอกตัวนี้ก็จะเป็น แท่งที่ค่อยๆลดลงนะครับ แบบนี้นะ โอเคนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับการประยุกต์นะครับหรือว่าการทำ Health bar หรือ Life bar ง่ายๆนะครับโดยใช้นะครับ Object ที่ชื่อว่า Tile Background นะครับแล้วก็เขียนคำสั่งแค่นี้เองนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำเป็นแถบยาวหรือว่าจะทำเป็นรูปหัวใจนะครับเราก็เอาไปประยุกต์ใช้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ